สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CMRU inbox เทปพิเศษนะคะ กล่องที่จะบันทึกเรื่องราวดีๆ ภายในรั้วของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ไว้มากมายเลยทีเดียวค่ะ พบกันครั้งนี้นะคะ กับภาพบรรยากาศการสอบคัดเลือกและการรายงานตัวเข้าเป็นนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ดิฉันดิวตี้มนทิลาชัยเหล็ก รุ่นน้องจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาภาษาญี่ปุ่นค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่สามารถสอบคัดเลือกเข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่ในรั้วดำเหลืองแห่งนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราไปชมภาพบรรยากาศที่สุดแสนจะมีความสุข ไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ ความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริงที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วดำเหลืองนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน
แหมนี่เพียงเป็นเพียงแค่ภาพส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะเนี่ยเล่นเอาสะเคลิ้มเลยทีเดียวนะคะเมื่อกี้ที่แอบไปคุยกับพี่บุ๊กมาค่ะพี่บุ๊กบอกว่ามีสัมภาษณ์เพื่อนๆที่หล่อๆสวยๆน่ารักน่ารักกันด้วยกันด้วยนะคะเราไปฟังความรู้สึกของเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะว่าพวกเขาคิดยังไงกับการที่ได้เข้ามาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่แห่งนี้กันค่ะและที่สำคัญก็แอบมีตี้อยู่ในนั้นด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับพี่บุ๊กได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายพิชยุจินโกตครับ
จบมาจากโรงเรียนอะไรครับ
จบมาจากโรงเรียนพานพิทยาคมครับ
อ่าวันนี้น้องมารายงานตัวคณะอะไรครับ
คณะบริหารสาขาการตลาดครับ
อ่าเด็กการตลาดนะครับเพราะอะไรครับน้องถึงได้เลือกมาเรียนที่ราชภัฏเชียงใหม่แห่งนี้ครับ
เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่ดีนะครับ แล้วก็มีที่สำคัญมีรุ่นพี่แนะนำมาครับ
มีรุ่นพี่แนะนำมาอีกทีนะครับเห็นไหมนะครับราชภัฏเชียงใหม่ของเรานะครับมีชื่อเสียงนะครับ
ค่ะ ชื่อดิวตี้ค่ะ มาจากโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมค่ะ แล้วก็วันนี้มารายงานตัวคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาญี่ปุ่นค่ะ
เด็กญี่ปุ่นนะครับแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นให้ เราฟังหน่อยครับ
เอ่อ私はมนทิราชัยเลเดสเอ่อよろしくお願いします
ใช้ได้ครับเพราะอะไรครับน้องถึงเลือกมาเรียนที่ราชภัฏเชียงใหม่แห่งนี้ครับ
ก็มีรุ่นพี่แนะนำมาค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งรุ่นพี่แล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนด้วย แล้วก็พี่รุ่นพี่รุ่นน้องกัน ก็เรียนที่นี่เหมือนกัน แล้วก็คณะเดียวกัน แล้วก็รุ่นพี่บอกว่าถ้าเกิดจะมาเรียนก็ขอให้มาเรียนที่นี่ เพราะว่าอาจารย์เขาก็สอนดีแล้วก็แล้วก็มีทุนให้เราได้ไปญี่ปุ่นมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยได้ได้โควต้าหนูก็เลยมาที่นี่เลยค่ะ
ชื่อเบียร์ค่ะ มาจากโรงเรียนสูงเม่นชินูปถัมภ์ค่ะ
มาจากสูงเม่นนะครับวันนี้น้องมารายงานตัวคณะอะไรครับ
คณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะ
เด็กวิทยาศาสตร์นะครับโอ้โหความหวังของชาติอยู่ในมือน้องครับเพราะอะไรครับน้องถึงมาเรียนที่ราชภัฏเชียงใหม่แห่งนี้ครับ
เพราะว่าที่นี่บรรยากาศก็ดีค่ะ คิดว่าการสอนก็น่าจะดีด้วยค่ะ
บรรยากาศดีการสอนน่าจะดีครับ
ครับสวัสดีครับชื่อวสินทร์ศิริปัญญานะครับชื่อเล่นชื่อเอสครับ จบจากโรงเรียนดอยสะเก็ดวิทยาคมครับ
อ่าดอยสะเก็ดวิทยาคมนะครับวันนี้น้องมารายงานตัวคณะอะไรครับ
วันนี้มารายงานตัวคณะครุศาสตร์นะครับสาขาคณิตศาสตร์ครับ
อ่าครุศาสตร์นะครับครูของเรานั่นเองนะครับอ่าแล้วเพราะอะไรครับวันนี้น้องถึงเลือกมาเรียนที่ราชภัฏเชียงใหม่แห่งนี้ครับ
เขาก็เป็นที่เล่าขานกันมานะครับว่า สถาบันแห่งนี้นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับเป็นสถาบันที่ผลิตครูที่สามารถเป็นมืออาชีพได้นะครับ
ชื่อเล่นชื่อมอสครับ จบจากวิทยาลัยเทคโนโลยีเอเชียครับผม
วันนี้มอสมารายงานตัวคณะอะไรครับ
เออนิเทศศาสตร์การโฆษณาครับผม
เพราะอะไรครับน้องถึงเลือกมาเรียนที่ราชภัฏเชียงใหม่แห่งนี้ครับ
อ๋อพอดีผมมีพวกพี่ๆอยู่นี่อะครับผมแล้วพี่ๆเขาแนะนำมาครับผมแล้วผมก็อยากเรียนนี้มานานแล้วครับ
ชื่อเล่นชื่อว่าครีม จบจากโรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุงค่ะ
อ๋อแนะนำตัวเป็นภาษาจีนหน่อยได้ไหมครับ
你好，我叫李桂思，我从中华新生学校来。
โอ้โหสุดยอดเลยครับวันนี้มารายงานตัวคณะอะไรครับ
คณะอาจีนธุรกิจค่ะ
อ๋อจีน business นะครับอ่าเพราะอะไรครับถึงมาเลือกเรียนที่ราชภัฏเชียงใหม่แห่งนี้ครับ
ก็เพราะว่ามันมีคณะนานาชาติเปิดใหม่ ก็เลยสนใจอยากมาเรียนจีน
ค่ะชื่อเล่นชื่ออิ๋วค่ะ
อ่าจบจากที่ไหนมาครับ
จากวิทยาลัยเทคนิคลำพูนค่ะ
อ่าเด็กลำพูนนะครับวันนี้มารายงานตัวสาขาวิชาอะไรครับ
การจัดการสำนักงานค่ะ
อ่าเพราะอะไรครับถึงเลือกมาเรียนที่ราชภัฏเชียงใหม่แห่งนี้ครับ
ก็เห็นบรรยากาศน่าอยู่ค่ะร่มรื่นพี่ๆน่ารักทุกคนค่ะ
พี่ๆน่ารักทุกคนนะครับ
ชื่อเมย์ค่ะ จบโรงเรียนสมบูรณ์โยปถัมภ์ลำพูนค่ะ
อ๋อเด็กลำพูนนะครับอ่าวันนี้น้องมารายงานตัวคณะอะไรครับ
นิเทศศาสตร์ประชาสัมพันธ์ค่ะ
อ่าเด็กนิเทศอีกแล้วนะครับเด็กประชาสัมพันธ์ เพราะอะไรครับน้องถึงเลือกมาเรียนที่ราชภัฏเชียงใหม่แห่งนี้ครับ
ก็พี่ๆจบที่นี่หลายคนก็อยากจะลองมาเรียนดูค่ะ
รุ่นพี่จบหลายคนนะครับเพราะว่าโรงเรียนเพราะมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่เนี่ยเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพไปแล้วหลายรุ่นนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเมย์มากนะครับ
ถ้าหากลองมองดูให้ดีในชีวิต หากลองคิดให้ลึกซึ้งและทบทวนด้วยหัวใจ เราจะพบว่าในโลกใบนี้ ทุกอย่างนั้นมี อยู่สองด้านไม่ว่าสิ่งไหนโลกไม่ได้มืดฟ้าไม่ได้มีแค่ด้านมืด ด้านเดียวเสมอไปอยู่ที่ความ คิดว่าเราจะเลือกอะไร ความทุกข์ความสุขเกิดจากในใจ ชีวิตจะปิดหรือจะเปิดกว้างสักแค่ไหน คำตอบนั้นอยู่ข้างในหัวใจ เราเอง
ร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ ทุกครั้งที่เธอปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป วันเวลาที่แสนมืดมน ก็คงจะเดินผ่านไป ช้าๆจนเธอเองลืมนึกไปว่าได้เดินมาไกลเท่าไร จนเธอเองมองข้ามบางอย่างนั่นคือพลังแกร่งกล้าในใจ ที่ยังฝังอยู่ในจิตใจลึกๆมานาน และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่
โอ้โห มีแต่คนสวยๆหล่อๆกันทุกคนเลยนะคะ ต่างคนก็ต่างความรู้สึกกันออกไปค่ะ แต่ถึงไงก็ตามนะคะ ตี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการศึกษากันทุกคนเลยนะคะสำหรับเทปต่อไป cmruinbox จะไปเปิดกล่องบันทึกเรื่องราวอะไรนั้น ก็สามารถติดตามชมได้ทาง วี ที วี Cable ที วี ของคนเชียงใหม่ CMRU ที วี หรือทางลิงก์ YouTube ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ตี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ต้องรีบไปรายงานตัวบ้างแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนคนอื่นเขาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย